สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับคุณครูพึ่งอรอุมาต้นไม้สวยนะคะ จะพาชมต้นพญานาคราชด่างตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ป่ะค่ะ เราเดินชมไปด้วยกัน ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ที่มีสีแดงๆแซมขึ้นมานี่เพราะว่า กระถางนี้โดนแดดนะคะ เอาเขาไปโดนแดดบ้าง แล้วก็จะมีสีแดงแซมขึ้นมาแบบนี้นะคะ สำหรับต้นพญานาคราชของท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ อยากให้เขามี สีแดงๆแซมขึ้นมาอย่างนี้ แนะนำว่าให้เอาเขาโดนแดดบ้างนะคะ ต้นพญานาคราชนี้เป็นไม้อวบน้ำนะคะ ที่จะไม่ค่อยชอบ น้ำเท่าไหร่ค่ะ เมื่อโดนน้ำเยอะๆก็จะทำให้รากของเขาหรือลำต้นของเขานี้ เน่าได้นะคะ อันนี้ก็คือพญานาคราช สีเขียวค่ะ ถ้าเราอยากให้เขามี สีแดงแซมขึ้นมา เหมือนพญานาคราชด่างเราก็เอาไป ให้เขาโดนแดดนะคะ ก็จะมีแซมขึ้นมาเหมือนกันค่ะ ในการบำรุงรักษาในช่วงที่ ฝนตกอย่างนี้ แนะนำว่า อย่าให้เขาโดนฝนมากนะคะ ให้เอาไปแขวนไว้ที่หลบๆฝนเลยค่ะ แล้วพญานาคราช ของท่านผู้ชมก็จะสวย แล้วก็รอดตลอดฤดูฝนนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพึ่ง ก็พาชมความสวยๆงามๆ ของพญานาคราชด่างนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องของอรอุมาต้นไม้สวยนะคะ เรามีเรื่องดีๆมาแบ่งปันซึ่งกันและกัน มาเป็นเพื่อนกันทาง YouTube นะคะ เรามีพืชพันธุ์ต้นไม้หลายชนิดที่จะแบ่งปันซึ่งกันและกัน แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย